ไอ้เชี่ยทำไมเราเล่นแปลกๆวะไป
มาซิโร่มาซิโร่มาซิโร่
เปิดแล้ว โอ้โห Moira God นี่มัน damage อะไรกันอ๋อมันเปิดคูคิริโกะมันเลยแรงไง โอ้ยเหี้ย
จริงๆไม่ได้แรงหรอก
ว้า
เราคำรามเป็นไงวะที่กูจามอ่ะจำได้ว่ามันแบบเจ็บคอมากเลยมันแสบคอสุดเลยอ่ะ
จาม
ฮ่า support โอ้แสบหู
เอ้ยใครมันจะขโมย peanut butter พิมพ์วะ
กำลังดังบอลลงถ้วยพี่นัท
ไม่มันเหมือนมันกำลังเกาะ peanut butter อะ
เออกำลัง ชื่อเพื่ออะไรไม่รู้
หนีไปเล่นอนาเหรอเพื่อน
ไม่เล่นแผน โอ้กูก็โดนล้วงใต้หาเลย
อุ้ยมันก็ลิงเหมือนกันวะ
อันนี้มันยังตามพิมพ์ได้เนี่ย จริงป่ะจริงป่ะ พิมพ์จะเข้าบอก
กระโดดปะกระโดด
ไม่มันเข้ามาก่อนอุ้ยเดี๋ยวหิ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 ว
ตายคนนึง
ทำไมกูยืนหนาพิมพ์กลับมาพิมพ์กลับมาโดดมีโดดยังโดดกลับมาเออเนี่ยต้องเล่นงี้โอ้แต่มันชุบว่ะพิมพ์
เฮีย มอสมันก็ใช่ไงทีนี้เขาจะไอ้นี่มอส
ไม่ไป ไอ้ไพ่ เฮ้ยอย่าถอยไป ลิงมาลิงมา
เฮ้ยลิงไม่มีโล่ลิงไม่มีโล่เอาได้เอาได้
เอาเลยเอาเลยเจ็บเจ็บสวยได้เลยไม่มีลิงแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บพิมพ์ปาบอลทิ้งไว้ปาบอลทิ้งไว้
โอ้โห
ตาย
เอาบอลโอเค
โหอย่างสั้นจี้จ้าว่ะ
เหลือคนเดียวเหลือคน
เฮ้ย
เฮ้ยเคโทษโหดจังวะ
God of Sparta
เฮียกดออฟ
งี้แหละเขาเรียกว่า God of War เวอร์ชันใช้ปืน
โอ้ยจะใช้ปืน
The God Killer
เฮียแทงมึงไม่ตายตั้งแต่หนึ่งวิแรกเลยใช้ปืนฆ่า
<laughs> เบื่อและใช้ดาบโซ่อะ
เปลี่ยนไปใช้ปืนแม่งเลย
ถือเรียวกันอะถือเรียวกันอะ
เจ็บเกนจิเกนจิ เดี๋ยวนะโอ้โหตัวอะไรวะ
คิริโก้คิริโก้คิริโก้โลพี่เอ้ยกระโดดไม่ทันโทษที
ตัวอะไรดันวะ
บอกว่าพี่กับเบนแต่น้องเราก็อยู่กับพี่อะแต่สภาพน้องแบบไม่มีชีวิตละ มีแต่ร่างไอ้เหี้ย
พิมพ์เอาเกนจิเนี่ย ยาวให้
มันมีเพื่อนมา
อุ้ยไม่ทันวะมันมีเพื่อนมา
โลแตก
ลิงหลัง
มาซี่มาซี่
ไม่พี่ ไม
ลิงเนี่ย
่
ปาวันที่ไว้
โอ้โห
มาซี่มาซี่เจ็บมาก ถอยถอยถอยกันถอยกัน
มาสิมันตายมันตาย
หิวอยู่พิมพ์
เฮ้ยเคนจิโลเคนจิโลมาก
ล้างล้างล้างเกนจิเอ้ยล้วงกูโอ้ยมันล้วงกูอ๋อ ช่วยด้วย โอ้ยมีอันตินะ แป๊บนึง
เออ หลายอย่างเหลือเกินสามอันติ
กูจะหนียังไงพิมพ์โดดไม่ได้ไหม หิวอยู่หิวอยู่เฮ้ย
ฮิวฮิวฮิวเอ้ย ลิงหลังนะ
โลโลโลพิมพ์หิวอยู่เอาบอลมาเอาบอลนี่มาเอาบอล
จีหลังจีหลัง
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
จีโร่ก็จีโร่ก็จีตาย
เฮ้ย โอ้ไม่ทันวะพิมพ์เฮีย
อะไรวะปืนลั่นไปโดนเกนจิตาย <laughs> ยังไม่เห็นเกนจิด้วยซ้ำอ่ะ
มันหิวช้าเนี่ยได้เนี่ยเอาคิดว่าเปิดทำไมวะเออดีแล้วไปไปไป
เอ้ยคิริโก้เกิดทำไมอ่ะ
มึงจะหนีกูทำไมเนี่ย อ้าว
กดผิดเปล่า
กำลังจะลงไปไอ้
เนี่ย เอาคอมโบกับเมอร์ซี่เปล่าให้เมอร์ซี่บินลิง
มาช่วย
แล้วมันจะถึงไฟเรา
เฮ้ย warp ตามมา warp ตามมา
ปล่อยไง
ขึ้นมาขึ้นมา อ้าว ไอ้เชี่ยทำไมเราเล่นแปลกๆวะไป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 เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาซิโร่มาซิโร่มาซิโร่
โอ้โห Moira God นี่มัน damage อะไรกันอ๋อมันเปิดคูคิริโกะมันเลยแรงไง โอ้โหเหี้ย
จริงๆไม่ได้แรงหรอก
ลิงมันไปไหนวะนี่นู่นลิงลิงลิง
เรามีมนุษย์ครึ่งเทพอยู่
โอ้โห คลิกขวาตาย
ได้เลยโคตรดี
โคตรเหี้ยเลย
เหี้ยตำลักแล้วหลักเลยนะ
วิ่งออกประตูมาคลิกขวาตายเฉย
ตัวอะไรนะเจ็บอ่ะนะพิมพ์
โซเดอร์จะตายโซเดอร์จะตายโซเดอร์จะตาย
มาถ่ายแล้วมันหิวแล้ว เกนจิเกนจิได้เนี่ยเกนจิเกนจิเจ็บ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 โอเค
โอ้ยเกจิเกจิเก จิเกจิเกจิเจ็บเออ
ลิงหลบลิงหลังลิงหลัง
ลิงหลังไปช่วยหน่อยหิวอยู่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 
โอ้ยช่วยอยู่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 ลิงตายลิงตายลิงตาย
เมอร์ซี่เมอร์ซี่มาเมอร์ซี่หลง
มาสิชุบมาสิชุบมาสิชุบ
เมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ชุบ เมอร์ซี่ตายเมอ
ฮิโก้ฮิโก้
มาสิตายมาสิตาย
ร์ซี่ตาย เอ้ยอันนี้มันชุบมันชุบลิง ฮิวโกอยู่ฮิวโกอยู่ฮิวโกอยู่
คิดแล้วก็ตายคิดแล้วก็ตาย
เอาบอลฮิวไปทุกคนโอ้ยมันเอาเขามันเอาเขาโอ้ยอันนี้ฮิวลิง
ลิงข้างลิงข้าง
thank you ใครมานะ
เดี๋ยว
เกนจิยิงฟรีอะเนี่ย
นี่จะตายแล้วอะ
จิเกนจิเกนจิเกนจิ
เกนจิฟรี โอ้ยไม่ได้มันเกิดหมดเลยพีมาช่วยข้างบนหน่อยไอ้ไผ่ไอ้ไผ่หิวอยู่อ้าวโห
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วไม่มีโล่กันนะ
แพท
เมอร์ซี่เมอร์ซี่เจ็บเกนจิก็เจ็บ
ดัน payload นะดัน payload อยู่นะ
คอย
ดันไว้ดันไว้ โอ้ยถอยก่อนแล้ว
พี่อยู่คนเดียวนะ
ตายตายสอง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 
พิมพ์โดดไหมโดดกลับไหม เอ้ยเกนจิหมาเนี่ย อ๋อเกนจิกับพิมพ์
เอ้ยเจอโอคุโตเจอโอ
ไม่เป็นไรฮิวอยู่
ข้างบนอยู่ข้างบน
คุโต
ไม่ใช่คนละโอคุโต
ไอหมีเจอโอคุโต
คนละโอคุโตแล้วเฮีย เกนจิเกนจิเกนจิเจ็บตาย
จะตายกันจะตาย
ฮิโก้ฮิโก้ฮิฟิวนี้
go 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 ตาย
ก็ตายก็ตาย ลิงลิงตายลิงตาย
สวย บอกแล้วลิงมันสนุกพิมพ์
เอ๊ะโซเจอร์หลังปะ
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
โมเตอร์มันหนัก
เจอร์อยู่หลังปะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันอยู่ไกลอยู่
ไก่อ่ะ มันไม่ได้ทำประโยชน์เลยใครได้
เก็บไม่ได้นะ เก็บไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยไปช่วยดีกว่าวะไปช่วยไปช่วยแล้ว
อยากแพ้ปะ
หิวอยู่ มี ulti อ่ะ เฮ้ยมันเอา
ดีว่า
Reaper มา เอา Reaper มานะไผ่ ไอ้ไผ่กูไปกับมึงเดี๋ยวเพราะกูขึ้นตรงนู้นมันไก่ <laughs> จึ๊บ เปิดแล้วเปิดแล้ว Reaper ตาย พายิงฟรีพาอยู่ไหนวะ
อะลุยหลัง
เฮ้ยโอ้โห
พระอยู่ข้างล่างปะ
ข้างหลัง
โซเจอร์เปิดโซเจอร์เปิดโอเคสวย
อยู่หลังหลังแล้ว
โอ้มันเปิดได้แบบ
พาตายพาตายพาตาย
โซเจอร์มันเปิดได้แย่มากอะเรามีกำแพงอะอะไรมันวะ
ไม่ได้แย่มาก
มันเปิดได้แย่มากอะเพื่ออะไรวะเหมือนเอาไว้ไผ่คนเดียวอะ ไผ่ยูโยมึงเอาเลย
โอ้ย
พีมเข้าแล้วช่วยพีมเลย Reaper ได้ดีไหม
ลิงเออริปเปอร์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 โลริปเปอร์โล
ลิงผู้ฆ่า Reaper ลิงผู้ฆ่า Reaper
ริปเปอร์ริปเปอร์ตายริปเปอร์ตาย โอ้ยโดนเตะไอ้เหี้ยโดนเต
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่
Robot needs exfil. Let's stick with it.
ลิงผู้ฆ่าริปเปอร์ เล่นกับโลอ่ะลิงแม่งชนะทุกตัวเลย โอ้ยระวัง
เอ๊ะ
ไป ตายบอลแล้ว มันเปิดคิซึเนะรัชดู
มันจะตาย โอ้ยไม่ตาย
ว่าเราหนีกันก่อนไหมเพื่อนให้มันหายอันตีก่อน หนีก่อนหนีก่อนถอยก่อนมาในห้องเลย
ระวังดีว่าทับตีน
อุ้ยขอบคุณที่บอกทหาร
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันหนีทางไหนของมันมันไม่กลับไปทางเดิมวะ อีมันเจ็บเขาเลยเขาเลยเอาเลยชนะแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว
โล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  โลโลโล
สวย โอ้กูได้ตะกี้กูได้กี่ตัววะนะ เอาหุ่นยนต์นะอ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวมันมาอีกไปพี่ไม่ดักหน้าฐานไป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 เออ
ให้เวลาน้องหน่อยดิน้องกำลังมา
เย่ เออ7 นาทีเองอะโคตรน้อย
หก
ไม่ถึงดิเออ6 นาทีในเกม
เคยเล่นสี่
เฮ้ย โอ้มอยลากก๊อตอย่าให้ได้เล่นโอ้โคตรเหี้ยเกินไอ้เหี้ย อย่าโคตรเหี้ยเกินนานๆที่จะเล่นซ้ำอะเนี่ยโอ้โห โคตรเหี้ยเลย
แรง
เป็นหรอก
เป็นแพ้สามอ่ะเย้แพ้สาม
แพ้3ทีนี้ก็ไม่มีใครเล่นได้เพราะสูงเกินไป
เย้ไม่มีใครเล่นกับกูแล้ว
โคตรเหี้ยเลยอะ